สวัสดีค่ะ คนแอบรักธาตุลมนะคะ ราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในกลุ่มธาตุลมหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะ เขียนเอาไว้ให้แล้วนะคะ ว่าแต่ละราศีเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอ่ะจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดูความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน ถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมกันเลยเนาะว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เป็นไงบ้างนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบให้กับความรักของคนแอบรักธาตุลมหน่อยค่ะ ความรักของคนแอบรักธาตุลมในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ2เหรียญนะคะมีไพ่2เหรียญเข้ามาหลายท่านในช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงกำลังพยายามจัดการความรู้สึกตัวเองอยู่หรือเปล่าเอ่ย เหมือนพยายามเลี้ยงความรู้สึกของเราหรือพยายาม balance ความรู้สึกของเราเนาะไม่ให้มันมากจนเกินไป ไม่ให้มันน้อยจนเกินไป หรืออาจจะเป็นการที่เรามีความยึกยึกยักยักก็ได้นะคะ จะอยู่หรือไป ฉันจะเอายังไงดีนะ จะสู้ต่อหรือพอแค่นี้ อาจจะมีการวนไปวนมานะคะ บางทีน้อยใจ บางทีรู้สึกไม่เห็นความหวังก็อาจจะหายสาบสูญจากเขาไป สักพักหนึ่งคิดถึงก็กลับมาอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไพ่ใต้สอบขึ้นอัศวินถือดาบ อารมณ์ของเราก็อาจจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ด้วยเนาะ เดี๋ยวขอพลังงานภาพรวม4ใบ ทำไมเป็น2เหรียญเอ่ย จริงๆ ถ้าปล่อยชิลคุณจะมีความสุขนะคะ กับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ แต่ถ้าคุณไม่ปล่อยชิลคุณอาจจะเครียดเพราะว่าคุณต้องจัดการกับความรู้สึกของคุณเองอะนึกออกไหม4เหรียญค่ะ มีไพ่4เหรียญเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณในช่วงที่ผ่านมาหวานมองว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณพยายามจะคีปความเป็นคุณมากกว่านี้หรือเปล่า คุณอาจจะแอบรักเขาแอบชอบเขา แต่คุณไม่ได้แสดงออกมากนะ คุณอาจจะรอคอยให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเหมือนเช็คเรทคุณอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้คุณมีความมั่นใจว่าเขาเองรู้สึกยังไงต้องการอะไร คือหวานมองว่าบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้แอบรักเขาแอบชอบเขา แต่รู้สึกว่าเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างที่น่าจะรู้สึกกับเรา เราก็เลยพยายามที่จะ recheck นะคะมันใช่ตามนั้นหรือเปล่า เพราะเป็นไพ่สี่เหรียญน่ะเราอาจจะพยายามกักหรือเก็บซ่อนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ แล้วไม่ได้เปิดเผยออกมาเนาะ อาจจะมีความรู้สึกสนใจเขาแต่ก็แบบแล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่บางท่านในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นอาการของเราที่รู้สึกว่าเราอ่านอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ออกเลยก็ได้นะคะ เพราะเขาอาจจะดูเหมือนคุยกับเรา แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะคุยกับคนอื่นๆด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ย10ถ้วย โอ้จริงๆมี10ถ้วยขึ้นมาเหมือนมองว่าคนคนนี้น่าจะทำให้คุณใจฟูมากๆเลยเหมือนกันนะ บางท่านอาจจะถึงขั้นคิดถึงขั้นประตูวิวาห์ไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าฉันกับคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สามารถลงเอยกันได้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเนาะ Hierophant ด้วยค่ะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ แล้วก็1เหรียญนะคะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินเหมือนกันศพกัน ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวธาตุลมบางท่านเลือกที่จะปิดใจหรือเปล่า แล้วกลายเป็นช่วงนี้ที่เริ่มหวั่นไหวให้กับใครสักคนหนึ่งเพราะว่าเขาใจดีใจดีนะคะเขาดูเป็นคนดีจังเลยเขาดูมีน้ำใจจังเลย เวลาที่เราขอความช่วยเหลืออะไรไปเขาก็ช่วยเราหมดเลย แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่หวานบอกนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้ดีกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่า อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันใช่หรือไม่ใช่อยู่ในนั้นเนาะเพราะไพ่ของคุณขึ้น2เหรียญอะเหมือนคุณก็หนึ่งคือ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกไงกับคุณ อาจจะเป็นการที่คุณพยายาม balance ความรู้สึกของตัวเองก็ได้ อาจจะพยายามยับยั้งชั่งใจตัวเองอยู่ก็ได้นะคะว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ หรือสองก็คือว่ามันอาจจะเป็นการที่คุณรู้สึกเหมือนแบบ เราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถเดินต่อไปได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมไพ่ใต้สองขึ้น2ดาบคุณน่าจะมีความสับสนอยู่ในนั้นนะคะขอนึกไหม2เหรียญหน่อย2เหรียญคืออะไรเอ่ย สี่ดาบค่ะ มันดูหยุดนิ่งแล้วก็พักเบรกเนาะมันดูเหมือนมีอะไรแต่มันก็ยังไม่มีอะไร ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันก็ดูมีอะไรอยู่ในนั้นนะคะขอหนึ่งไหม Hierophant หน่อย Hierophant คืออะไรเอ่ย หรือบางท่านอาจจะไปแอบรักแอบชอบคนที่เขามีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากของเราที่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ อยากจะเลี้ยงความสัมพันธ์ต่อไป แต่มันก็คงจะไปไหนไม่ได้นอกจากการหยุดอยู่แค่นี้นะคะ8ไม้เท้า อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอย่างจริงจังอะเนาะ แต่อย่างที่ผมบอกแหละว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูอ่านยากนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเขารู้สึกไงกับคุณบ้างนะ ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่นะคะ6เหรียญค่ะ เขาค่อนข้างที่จะมีน้ำใจอยู่นะคะ คือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคอยช่วยเหลือเขาอะเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีมากเลย มีน้ำใจมากเลย แต่ถามว่าเขาจะช่วยเหลือคุณกลับไหมหรือให้อะไรตอบแทนไหมก็อาจจะยังไม่มีนะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาคอยช่วยเหลือคุณ เขาค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์ใจในการช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็ต้องดูอิริยาบถของแต่ละคนด้วยเพราะว่าแต่ละความสัมพันธ์ไม่เหมือนกัน บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราบุกเราช่วยเราเข้าหาเขา แต่บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาคอยช่วยเหลือเรา แต่เราไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไร แต่เราดันแอบชอบเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย Chariot นะคะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนาะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างนักบินนักแข่งรถวิศวกรหรือคนที่ชอบความเร็วเนาะ1ไม้เท้าค่ะ 7เหรียญ 9ถ้วย Strength นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ หวานมองว่าเขา ไปในเชิงชู้สาวหรือยัง ยังไม่เห็นชัดเจนขนาดนั้นเนาะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการงาน หรือว่าการเรียนหรือการทำอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคุณ หรือยินดีที่จะประสานงานกับคุณนะคะ มันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาอ่านคุณไม่ออกเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยเกี่ยวกับคุณ แต่ทีนี้มันมีไพ่7เหรียญกับไพ่9ถ้วยเข้ามา ยังไม่ได้มองถึงขั้นการพัฒนาความสัมพันธ์ ยังไม่ได้คิดถึงขั้นที่จะอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ ยังไม่ได้ชัดเจน เป็นไพ่9ถ้วยด้วยอะส่วนหนึ่งถ้าเขายังไม่ได้มีใครเขายังเป็นคนโสดอยู่เขาอาจจะยังติดใจกับความเป็นคนโสดของตัวเองอยู่ก็ได้นะ ไม่อยากจะดราม่าไม่อยากจะเอาความรู้สึกของตัวเองไปฝากไว้กับใครนะคะ ยังพอใจกับการที่จะอยู่แบบนี้ แล้วก็มีตัวเลือกทางเลือกหรือว่ามีคนห้อมล้อมแต่ยังไม่อยากที่จะจริงจังกับใครมากนัก หรือสองก็คือว่าถ้าเขามีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว บางทีเขาก็ นั่นอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก มันอาจจะมีความรู้สึกดีๆอยู่นะคะ แต่มันไม่ได้ลึกซึ้งในเชิงชู้สาวที่ชัดเจนขนาดนั้นต้องบอกตามตรง มันยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้น มันเป็นความปรารถนาที่ดีที่มันอาจจะยังบริสุทธิ์ใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ไปถึงขั้นในเชิงชู้สาวที่จะแบบ ดีฟลงไปขนาดนั้น ถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นเนาะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้ตอบโจทย์ให้เขารู้สึกใจฟูเต็มที่ก็ได้ นะคะ มีโอกาสพัฒนาไหม มาดูกัน The Empress โอ้ The Lovers ด้วย Strength นะคะ Wheel of Fortune 8เหรียญ The World King ถือไม้เท้า การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนยังไม่เห็นนะคะ ไพ่ขึ้นใบแรก The Empress อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณกลายเป็นคนที่ดีมากสำหรับเขา แล้วเขาอาจจะรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกหลงไหล มองคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกหรือว่ารู้สึกมีใจให้กับคุณเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เสถียรพอขนาดนั้น เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ในวันนี้ยังไม่เห็นการพัฒนาที่จริงจัง แต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่ใช่ว่าตลอดทั้งชีวิตมันจะพัฒนาไม่ได้นะ คือการเปิดไพ่ไม่สามารถดูวันนี้รู้ไปจนตลอดชีวิตของเราได้ มันได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งตามพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ คือต้องดูว่าพื้นดวงของคุณในช่วงนี้เป็นยังไง เช่นถ้าดาวสำคัญของคุณน่ะเดินทางไปแล้วทำมุมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าทำมุมยากกับคุณอ่ะ คุณก็อาจจะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างยาก แต่ถ้าทำมุมง่ายกับคุณเนี่ย คุณก็อาจจะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ย นึกออกไหม เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูไพ่แล้วอยากจะรู้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 2 ปีอะไรเงี้ย มันไม่สามารถระบุชัดเจนได้ขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าการเดินทางของดวงดาวของคุณนะมันก็ คือดาวมันเดินไปเรื่อยๆอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าดาวดวงนั้นสำคัญกับคุณแค่ไหน และคุณได้รับอิทธิพลยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าดาวดวงนั้นไม่ได้สำคัญกับคุณ ต่อให้มันจะทำมุมยากแค่ไหน มันก็อาจจะส่งมาไม่ถึงคุณ สิ่งที่ดูไปมันก็อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนึกออกปะแต่ว่าถ้าดาวดวงนั้นมันมีอิทธิพลกับคุณและส่งมาที่คุณอ่ะ คุณก็อาจจะได้รับอิทธิพลเต็มที่ แล้วมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เราดูกันอะไรอย่างเงี้ย แต่จากหน้าไพ่ที่ดูในวันนี้ ถ้าดูจากไพ่ในวันนี้ก็คือยังไม่ได้เห็นถึงการพัฒนาที่จริงจังขนาดนั้น แต่ความสัมพันธ์สามารถที่จะเลี้ยงหล่อเลี้ยงกันต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ ถ้าวันนี้มันยังโอเคอยู่มันก็ยังโอเคต่อไปนั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าคุณปล่อยชิลนะ มันก็จะสบายๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณยังไม่ได้คาดหวังหรือจริงจังขนาดนั้น มันก็อาจจะยังเป็น ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเดินไปเดินไปเดินไป ค่อยๆทำความรู้จักกันไปแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณคาดหวังคุณแบบ คุณฮึกเหิมเต็มที่คุณอาจจะเครียดแล้ว คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีไปซะเองนะคะ ชาวธาตุลมยังไงก็ค่อยๆดูความสัมพันธ์ของคุณไปแล้วกันค่ะ เพราะว่านี่การอ่านทั่วไปนะ แต่ละคนก็คือมีเรื่องราวไม่เหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะให้ชัวร์คุณต้องหาดูดวงส่วนตัวเนาะ การดูดวงส่วนตัวจะเป็นการตอบคำถามคุณได้ชัดเจนมากกว่าการดูผ่านทางการดูรวมหรือดูใน YouTube แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุลมตุลย์กุมภ์เมถุนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเลยอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย